พี่ก็มีแฟนเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นกับพี่นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจตาแน็กสวัสดีครับไว้ด้วยนะ น้องๆคนไหนที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมและศูนย์รวม ID เกมต่างๆนะครับไอเทมโค้ดเกมเว็บนี้เลยครับบ้าเกมช็อป
เอาละครับก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวัสดีชาวกรีด้าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วอยู่ช่อง 1998 Za เยเกมมาดัฟเกอร์กาวิเดนคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเอาละครับถ้าน้องๆอยากจะรู้กันนะครับว่า EP นี้พี่จะทำอะไรเราบอกให้เลยละกันนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมพี่จะทำเกี่ยวกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับถ้าอยากรู้แล้วนะครับแล้วน้องๆคนไหนไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับเกม Free Fire หรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกับพี่แน็ก 1998 ZA เยเคมาดัฟเกอร์นะครับอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับ 1998 ZA และฉลอง 100,000 sub ไปด้วยกันนะครับผมเอาละครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาน้องๆกันด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมโปรลีกซีซั่น2นั่นเองนะครับคลิกเข้าไปพร้อมๆกันเลยนะครับน้องๆเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับน้องๆไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวพี่จะเริ่มตอบกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ชักช้าไม่ดึงเชงไม่เสียเวลานะครับไปที่ quiz หรือว่าคำตอบนะครับผมคำถามนี่เลยครับสำหรับคำถาม ตอบคำถามประจำสัปดาห์ที่ 16 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 22 มีนาคมนะครับก็เหมือนเดิมตอบถูกได้ติ๊กถูก 1 อันนะครับตอบผิดไม่ได้นั่นเองครับตอนนี้ครับเป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับเป็นข้อที่ 7 นะครับผมมาเราเริ่มกันเลยครับ เราเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับคำถามแรกครับข้อที่ 1 นะครับผมทีม ที่ได้บูย่านะครับผมในเกมที่ 3 นะครับของการแข่งขันกรุ๊ป A ในสัปดาห์ที่ 4 คือทีมอะไรนะครับก็ตอบไปเลยครับเป็นคำตอบแรกนะครับสำหรับ CGGG นะครับหรือว่าทีมของพี่ตุ๋ยวัดตองนั่นเองนะครับเป็นทีมที่น้องๆรู้จักอยู่แล้วนะครับเขาชนะในเกมที่ 3 ของการแข่งขันในกรุ๊ป A นะครับสัปดาห์ที่ 4 ก็คือทีม CGG นะครับกดต่อไปนะครับ CGG ยืนยันคำตอบเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับกดยืนยันไปเรียบร้อยครับตอบคำถามถูกต้องนะครับยินดีด้วยรับไปเลย1โทเค็นนะครับกดยืนยันไปครับสำหรับคำถามข้อที่2/2นะครับโอ้โหยเคมีคนชวนมานะครับคือพี่แบบจะทำแบบเรียวๆเลยนะครับไม่ตัดออกนะครับมาคำถามข้อที่2นะครับหลังจากจบ การแข่งขันในสัปดาห์ที่ 4 ของกรุ๊ป B ทีมดีรอบ MG อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ดีรอบหรือ DLONG MG นะดีรอบอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับในการแข่งขันสัปดาห์ที่ 4 ของกรุ๊ป B นะครับตอบไปเลยนะครับหมายเลข 4 นะครับ หมายเลข 4 นะครับน้องๆนี่เลยนะกดคลิกตามพี่บ่ายแล้วก็ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายยืนยันครับผมเรียบร้อยครับตอบคำตอบ ตอบคำถูก ตอบคำถามถูกต้องนะครับยินดีรับไปเลย เรียบร้อยครับตอนนี้ก็4สัปดาห์8ข้อนะครับทายถูกหมดนะครับถ้าน้องๆคนไหนอยากทายถูกหมดโดยไม่ผิดเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม พี่แน็ก 1998 ZA ไว้ละกันพี่แน็กคือใครพี่แน็กก็คือคนหนวดโล้นๆที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าตอบได้นะครับถูก4ข้อได้รับไปเลยนะครับร่มนะครับ8นะครับกล่องดวงใจ ยินหยางนะแล้วก็12นะครับ รับไปเลย airboard นะครับ14นะครับของแลนะครับชุดเทวันโดสายดำนะครับพี่ได้แล้วบอกทุกคลิปคือพี่ได้แล้วนะครับแต่พี่จะทำตอบให้น้องๆนั่นเองนะครับผมโอเคเอาล่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกิจกรรมกันต่อเลยดีกว่าครับเพื่อการไม่เสียเวลานั่นเองนะครับ ไปครับเดี๋ยวเรามาสรุป กิจกรรมที่อยู่ในเกมกันต่อเลยเมื่อกี้ <laughs> มันหลุดไปสักครู่นะครับต้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมที่ยังอยู่กันดีกว่าครับก็กิจกรรมสายฟรียังอยู่นะครับ MR Smile นะครับผมสงครามแห่งรอยยิ้มนะครับวิธีการหาบอกกันไปทุกคลิปแล้วนะครับว่าได้จากการล็อกอินหรือแล้วก็กำจัดศัตรูให้ครบ5ตัวเล่นกับเพื่อน1รอบนะครับติด top 10จนกว่าจะครบกำหนดนะครับก็คือวันที่23เดือนนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะเอาไปแลกสำหรับนะครับนี่เลยตาร่าสังหารนะครับสามารถแลกได้99 ชิ้นนะครับผมแล้วก็หน้ากากแลกได้1ชิ้นนะครับแล้วก็ร่ม1ชิ้นแล้วก็โทเค็นนะครับผมอันนี้จะเป็นโทเค็นเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไร บัตรซุมโกโรยันนะครับ9ใบนะครับสำหรับน้องๆฝ่ายฟรี5บ้านเลยในกิจกรรมนี้ครับต่อไปครับสอนหาออกร่านะครับผมสำหรับโปลิงนะครับ โลโปลิงนะครับผมก็ไม่ยากเลยนะครับก็เหมือนเดิมครับ drop ท้ายเกมนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ขี้เกียจนะครับสามารถเข้าไปซื้อได้ในร้านค้านะครับเพราะว่าในร้านค้าตอนนี้นะครับมีขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย กดซื้อทันทีนะครับผมนี่เลยครับก็ขายราคา99เพชรนะครับแต่สำหรับสายฟรีสามารถหาและสะสมกันได้แล้วนะครับน้องๆทั้งหญิงและชายนะครับ99เพชรเท่านั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าครับที่เข้ามาล่าสุดนะครับใน Lucky Royale นั่นเองนะครับ Lucky Royale ครับของที่เข้ามาใหม่ในตอนนี้ก็คือนี่เลยครับ Pocket Poker นะครับ MP40 นะครับผมก็เป็น MP40 แนวใหม่นะครับ skin ใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า damage และวิธีการแลกใช้อะไรเท่าไหร่นะครับสำหรับสีแดงนะครับผมสำหรับสีแดงนะครับจะมีค่า damage บวก1นะครับ magazine ลบนะครับแม่นยำบวก2ครับเน้น damage นะครับแต่ไม่เน้น magazine นะแล้วก็เน้นแม่นยำง่ายต่อการลากหัวนั่นเองนะครับใช้พิมพ์เคี้ยว1นะครับแล้วก็หินแปลงร่าง2นั่นเองนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับมาดูกันต่อครับสำหรับสีฟ้านะครับสถานะปืนหรือ damage ก็เหมือนเดิมครับอัตราการยิงบวก1นะครับลบระยะบวก magazine อันนี้ก็คือสามารถลั่นไวนั่นเองนะครับลั่นไวแล้วก็บวกจำนวนลูกกระสุนให้เราได้ยิงต่อเนื่องมากเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับสีฟ้านะครับก็ใช้หินแปลงร่าง3นะครับแล้วก็ พิมพ์เขียว1เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาดูของแรขึ้นมาอีกนิดนะครับสำหรับสีเขียวนะครับ สีเขียวนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ ใช้ประมาณว่าใช้ damage นะครับบวก2นะครับระยะบวกนะครับลบความเร็ว reload ก็คือจะลั่นช้านั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนนี้นะครับผมก็ใช้หินแปลงร่างถึง5ใช้พิมพ์เขียวถึง2เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอันสีต่อไปกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่การเสียเวลานั่นเองนะครับน้องๆสำหรับสีต่อไปนะครับสีเหลืองนะครับผมก็ ค่าปืนนะครับ damage บวก2อัตราการยิงบวก1ระยะลบนะครับก็คือปืนนี้ลั่นไวพร้อมกับยิงแรงนะครับแต่ลบระยะนะครับต้องเพิ่มอัตราการเข้าชาร์จไปอีกสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคเอาละก็ใช้การแรกนะครับก็เหมือนเดิมพิมพ์เขียว3นะครับหินแปลงร่าง7นะครับผม ก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันครับเพราะว่าพี่มีบัตรฟรี5ใบนะครับก็ไม่คิดหวังว่าจะได้อะไรนะครับผมมา5ใบเลยแล้วกันครับมาดูกันครับสำหรับ5ใบจะออกพิมพ์มั่งหรือเปล่าหรือจะออก หินแปลงร่างบ้างหรือเปล่านะครับเรียบร้อยครับได้ diamond มา1นะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับตามความคาดหวังนะครับก็คือไม่ได้นะครับสำหรับครั้งแรกนะพี่คิดไว้แล้วนะครับยังไงมันก็ไม่ได้นะครับก็ได้มาเป็นบัตร Diamond Royale 2ใบนะครับแล้วก็การ์ดอัพเตอร์คอนเวล4 1ใบนะครับประมาณนี้เนาะก็พี่ไม่ค่อยอยากจะได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะสะสมเพชรก่อนนะครับผมไว้เป็นกิจกรรมสนับสนุนนักกีฬานั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมต่อไปนะครับเป็น skin ปืนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือว่าลูกซองนะ M1014 นะครับผมก็เข้ามานานแล้วแหละก็ประมาณ เกือบ10 วันแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ9วันนะครับเดี๋ยวเรามาดูใหม่ครับว่าปืนใหม่เนี่ยอะไรจะเข้ามานะสำหรับโกโรยันนะครับเหลือเวลาอีก24วันนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าของใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นชุดหรือว่าเป็น skin ปืนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันนะครับว่ามันเป็นอะไรเนาะเดี๋ยวถ้าเซิร์ฟต่างประเทศมีเอาเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จะจัดให้นะครับผมส่วน Diamond Royale ครับแน่นอนนะครับสำหรับคนไหนที่อยากดู Diamond Royale ใหม่นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาลงรีวิวให้4 โมงเย็นละกันแต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่อยากดูนะครับไม่เป็นไรเราก็จะไม่ลงนะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับดูตามคอมเมนต์นะครับถ้าอยากดูมากก็จะลงให้นั่นเอง นะครับผม วันนี้ก็ติดๆขัดๆนะครับผมแบบ มันเพิ่งตื่นนะจะอาการมันจะประมาณนี้นะครับส่วนคนที่อยากได้เสื้อ Free Fire นะครับผมก็กิจกรรมเขาก็มีนะครับผมนี่ยิ่งซื้อด้วย AirPay มากยิ่งแลกของรางวัลได้มากนะครับตอนนี้พี่ได้หมวกแล้วก็กระเป๋ามาแล้วนะครับผมสำหรับAirPay นะครับได้จริงนะครับบอกก่อนนะครับน้องๆได้จริงนะ ของรางวัลเขาเยอะแยะเลยนะครับมีทั้งเสื้อยืดนะครับผมเสื้อกันหนาวนะหมวกกันน็อก Free Fire โค้ดนะครับผมโค้ด skin ปืนเยอะแยะเลยเอาง่ายๆนะครับก็อยากให้น้องๆนะครับสำหรับคนที่เติมเกมอยู่แล้วมาช่วยกันเติมใน AirPay ดีกว่าเพราะว่าได้ของรางวัลเก็บแต้มสะสมกันด้วยนะครับผมบอกเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe และเจอกัน EP หน้าเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน EP หน้า วันนี้ บ๊ายบาย